อ่านแล้วค่ะ
อ่านยัง
อ่าน
ชื่อเล่นชื่ออะไรผม
ชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่อไอซ์เนาะโอเคมาดู spatial ของไอซ์ดูมีอะไรบ้างห้องนี้
เป็นร้านเกี่ยวกับโดนัทนะคะ มีหลากหลายสี
ร้านโดนัท
แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้ค่ะ แล้วเราสามารถวาร์ปไปห้องเพื่อนได้ด้วยนะคะ มีวิดีโอ วาร์ปไหม
เดี๋ยวโดนัทมันมีอะไรบ้างเนี่ยวิดีโอมีไหม
มีค่ะ
เล่นได้ไหมวิดีโอ
เล่นได้ค่ะ
อันนี้วิดีโอไม่ล็อกเห็นไหมมันเลยเกิดเมนูด้านข้างโอเค 3D โมเดลมีอะไรใส่ไหม
มีรถค่ะ
มีรถ โอ้ บ้านคนรวยเนาะช่วยไม่ได้รถเยอะ เออ ทำไมบ้านเธอมีรถหลายคันนะ โอเคโอเค
แต่งเป็นร้านหรูค่ะ
โอเคพอได้อยู่เนาะ